พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บูธของ Yamaha ในงานบางกอกมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 36 ครับ ปีนี้ Yamaha ได้มีการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ตขนาด 1,000 ซีซี รุ่นใหม่ล่าสุดของปี 2015 ครับ นี่ก็คือ YZF R1M และ YZF R1 ครับ 2 โมเดลใหม่ล่าสุดที่ถือว่ามีการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ในมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ จากงาน EICMA Show อิตาลีเมื่อปลายปีที่แล้ว ต่อเนื่องถึงงานโตเกียวมอเตอร์โชว์และบางกอกมอเตอร์โชว์ในครั้งนี้นะครับ นี่คือ YZF R1 และ R1M 2 โมเดลใหม่นะครับที่ยังได้มีการเปิดตัวเป็นทางการในเมืองไทยของเรา โดยได้มีการประกาศราคาไว้เรียบร้อยแล้วครับว่า R1M นั้นอยู่ที่ 1,199,000 บาท จ่าย1.2 ล้านมีทอนพันเดียวครับ ส่วน R1 รุ่นธรรมดานะครับราคาอยู่ที่ 899,000 บาท จ่าย 900,000 ทอนพันเดียวครับ นี่คือ 2 ราคา 2 โมเดลนะครับที่ถือว่ามีท่านผู้ชมหลายท่านนะครับสอบถามเข้ามาอย่างมากมายในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา เหตุเพราะว่านะครับทั้ง R1 และ R1M นั้นเป็นโมเดลที่มีการเปลี่ยนแปลงใหม่หมดทั้งคัน เป็น New Model ของปี 2015 ที่ยังไม่ได้มีการพัฒนาขึ้นมานะครับเพื่อตอบสนองความต้องการที่ผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ที่ชื่นชอบความเร็วความแรงความสะใจ ด้วยเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงนะครับ 200 แรงม้า cross plane crankshaft เป็นโมเดลที่ยามาฮ่ามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก เพราะว่านี่คือการพัฒนาครั้งใหญ่ เป็นการเปลี่ยนแปลงโมเดลใหม่ทั้งคัน ด้วยพลังแรงม้าที่มากกว่า 200 แรงม้า รวมถึงความเร็วปลายที่มากกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้น ต้องถือว่านี่คือความสุดยอดของ R1 ในปี 2015 ครับ หลังจากที่ Yamaha เปิดตัวรุ่น R1 และ R1M ที่งาน EICMA Show อิตาลี จากวันนั้นถึงวันนี้เป็นเวลามากกว่า 3 เดือนนะครับ ก็มีผู้ใช้มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ Yamaha ที่ชื่นชอบ R1 นะครับ ไปจับจองที่โชว์รูมของ Yamaha อย่างมากมายถล่มทลายมากกว่า 60 คัน และขณะนี้นะครับหลังจากมีการเปิดราคาอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็ยังคงนะครับเฝ้ารอคอยอยู่ว่าเมื่อไหร่นะครับที่ Yamaha จะเปิดจำหน่ายอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งขณะนี้เท่าที่ทราบนะครับรถนั้นจะมาถึงเมืองไทยประมาณช่วงเดือนสิงหาคมเป็นอย่างเร็วที่สุดครับ แม้ว่าจะมีระยะเวลาในการรับรถที่ยาวนานถึงเดือนสิงหาคม แต่หลายคนที่จับจองไปแล้วก็บอกว่าจะยังคงรอคอยต่อไป แม้ว่าราคาของมันนั้นออกมาแล้วนะครับจะเกินกว่า 1 ล้านบาท หลายคนรู้อยู่แล้วครับว่า R1M คันนี้เกินกว่า 1 ล้านแน่นอน จะ 1 ล้านเท่าไหร่ สุดท้าย Yamaha ก็เคาะราคาจบอยู่ที่ 1,199,000 บาท เพราะฉะนั้นราคาตรงนี้ทุกคนยอมรับได้เพราะว่าราคาสมเหตุสมผล ความแตกต่างระหว่าง R1M และ R1 ธรรมดานั้นนะครับ เห็นชัดเจนก็คือเรื่องของชิ้นส่วนภายนอก นี่คือคาร์บอนไฟเบอร์นะครับทั้งคัน จากหัวจรดท้ายนะครับชิ้นส่วนภายนอกนั้นทำจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ที่ให้น้ำหนักเบา แข็งแรงทนทาน เช่นเดียวกับรถแข่งนะครับ R1M คันนี้นอกจากจะมีชิ้นส่วนภายนอกที่พิเศษสุดแล้ว ยังมีโช้คหน้าไฟฟ้าโช้คหลังไฟฟ้าด้วยนะครับ สามารถปรับ rebound damping ปรับ compression damping โดยระบบไฟฟ้าครับ นี่คือความกระนำหน้า จะได้ขี่ด้วยความเร็วสูง ความเร็วต่ำ ความเร็วปานกลาง เจอพื้นผิวถนนที่ขรุขระทางเรียบ ระบบไฟฟ้าแบบนี้จะช่วยให้การขับขี่นั้นมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นครับ จุดเด่นของการออกแบบ YZF-R1 รุ่นใหม่นี้นะครับ ก็คือคอนเซปต์ของการดีไซน์ที่พยายามจะออกแบบให้ตัวรถนั้นมีขนาดที่เล็กกระทัดรัด สังเกตดูเห็นชัดเจนมากครับว่า R1M รุ่นใหม่นี้นะครับมีช่วงหน้าที่บีบแคบ ด้านหน้าจะมีความปราดเปรียวนะครับ ด้านข้างตัวรถก็มีการบีบให้แคบลง บล็อกเครื่องตัวใหม่นี้จะมีขนาดที่เล็กลงนะครับ รวมถึงชิ้นส่วน fairing ด้านข้างตรงนี้นะครับ จะมีการบีบให้แคบที่สุดครับ นี่คือความปราดเปรียวของดีไซน์ที่ต้องการเน้นให้เห็นว่ารถสปอร์ตขนาด 1,000 ซีซีสามารถบีบให้เล็กลงใกล้เคียงกับ 600 ซีซีได้ นี่คือคอนเซ็ปต์พัฒนารุ่นใหม่ล่าสุดของ Yamaha ครับ โครงสร้างตัวถังของ YZF-R1 ใหม่นี้นะครับยังคงเป็นแบบ Delta Box Aluminum Twin Spar นะครับ ชิ้นส่วนทั้งอันนะครับทำจากอลูมิเนียมอลลอย น้ำหนักเบา บีบกระชับ รับกับเครื่องยนต์นะครับแบบเรียกว่าฟิตฟิตพอดีพอดี การออกแบบโครงสร้างใหม่ตัวนี้นะครับทำให้เห็นชัดเจนว่า Yamaha นั้นนะครับได้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งของการดีไซน์ เครื่องยนต์แบบ V-shape นะครับ ตัวนี้ Yamaha เป็นเจ้าแรกนะครับที่ได้มีการออกแบบขึ้นมา โดยมีการย้ายตำแหน่งของชุดคลัตช์ให้อยู่สูงขึ้นเพลาข้อเหวี่ยงอยู่ด้านล่างนะครับตำแหน่งของเสื้อสูบและฝาสูบนั้นเป็นแนวดิ่ง เพราะฉะนั้นจากมุมของเสื้อสูบฝาสูบลงมาจนถึงแนวของชุดคลัตช์ทำมุมเป็นตัว V ครับ การออกแบบเช่นนี้ทำให้เราสามารถออกแบบสวิงอาร์มหลังเนี่ยนะครับได้ยาวขึ้น จุดยึดของตัวสวิงอาร์มนั้นจะอยู่ที่ด้านในหรือว่าใกล้เคียงกับตัวเครื่องยนต์มากขึ้นทำให้การดีไซน์ตรงนี้เป็นจุดเด่นของ YZF-R1 ตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับ ด้วยพลังเครื่องยนต์ 200 แรงม้านะครับ จุดนี้นะครับหลายคนบอกว่ามันคือความสุดยอดอย่างแท้จริง Yamaha สามารถทำให้เกินกว่านี้ก็ได้ แต่ว่า Yamaha นั้นยังกำหนดไว้เพียงแค่ 200 แรงม้า ทั้งตัว R1M และ R1 ธรรมดามีแรงม้าเท่ากันนะครับ R1M ตัวนี้สามารถทำความเร็วได้เกินกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ หลายท่านสงสัยมากว่าได้สักเท่าไหร่ ขณะนี้กฎหมายในยุโรปนะครับได้มีการควบคุมตัวมอเตอร์ไซค์ห้ามวิ่งเกินกว่า 300 เพราะฉะนั้นนะครับถ้าไม่มีการควบคุมตัวนี้ทะลุไปไม่รู้เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนที่สนใจเรื่องของความเร็วสูงสุดนะครับ คงต้องรอให้รถออกมาแล้ว มีการทดสอบอย่างจริงจัง จึงจะทราบว่า R1M คันนี้ทำความเร็วได้เท่าไหร่กันแน่นะครับ ความโดดเด่นของ YZF-R1 และ R1M ปีใหม่นี้นะครับก็คือเรื่องของการดีไซน์ชุดไฟหน้าที่แตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิงครับ ไฟหน้าของ R1 ตัวใหม่นะครับเป็นแบบ LED คู่นะครับให้ความส่องสว่างที่มากกว่าเดิม รวมถึงไฟ Daylight หรือไฟหรี่ LED เช่นกันนะครับตรงจุดตรงกลางระหว่างไฟหน้าก็คือช่อง ram air นะครับ ram air ที่ว่านี้ก็คือเป็นการนำอากาศจากด้านนอกนะครับพุ่งตรงเข้าสู่ห้องกรองอากาศ หรือว่าห้องเผาไหม้ต่อไป เป็นการดูดอากาศจากภายนอกที่มีความหนาแน่นนะครับอัดเข้าสู่ห้องหม้อกรองอากาศ และดันเข้าสู่ห้องเผาไหม้เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดไอดีให้มากยิ่งขึ้นครับ สังเกตดูเจนนะครับว่าชิ้นส่วนภายนอกของ R1M คันนี้นะครับมีการตัดลายสติ๊กเกอร์สีสันนะครับให้เห็นถึงเนื้อวัสดุภายในว่าเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ บังโคลนหน้านี่ชัดเจนมากนะครับไม่ได้มีการพ่นสีทับแต่ประการใด นี่คือความสวยงามความโดดเด่นของ R1M นะครับในปีนี้ นอกจากนี้แล้วนะครับเรื่องของ Upside Down หน้ายังคงเน้นนะครับเรื่องของกระบอกโช้คอัพสีทองรวมถึงแกนโช้คอัพนะครับที่ชุบไทเทเนียมไนไตรด์สีทองเช่นกัน ให้ความสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ มีหลายท่านนะครับถามเข้ามาเกี่ยวกับระบบโช้คอัพไฟฟ้ามันทำงานอย่างไรนะครับ สังเกตดูง่ายๆครับว่าโช้คไฟฟ้านั้นจะมีสายไฟนะครับอยู่ที่บริเวณหัวโช้คอัพ ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการปรับนะครับเรื่องของวาล์วภายใน วาล์วภายในกระบอกโช้คอัพทำหน้าที่ในการปรับแรงดันน้ำมันนะครับ น้ำมันโช้คอัพนะครับจะมีวาล์วเป็นตัวควบคุม ในการยุบนะครับ เมื่อมีไหลที่มีการยืดตัวขึ้น วาล์วภายในจะเป็นตัวบังคับ ให้น้ำมันโช้คอัพนั้นไหลมากไหลน้อยนะครับ นี่คือ rebound damping อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของ compression damping ครับในการยุบแต่ละครั้งก็จะมีวาล์วเหมือนกันนะครับ จะให้น้ำมันไหลผ่านมากไหลผ่านน้อยนะครับจะมีไฟฟ้าเป็นตัวควบคุม เพราะฉะนั้นความละเอียดของการปรับโช้คอัพไฟฟ้าแบบนี้นะครับเป็นอะไรที่หลายคนยังไม่คุ้นเคย นี่คือความสุดยอดของ R1M กับโช้คหน้าไฟฟ้าหลังไฟฟ้าด้วยเช่นกันครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่มีความแตกต่างระหว่าง R1 และ R1M ก็คือเรื่องของระบบ GPS นะครับ ระบบ GPS นั้นติดตั้งอยู่ด้านท้ายของตัวรถ เป็นการทำงานลิงก์กับดาวเทียมนะครับ เนื่องจากว่า R1M นั้นผู้ขับขี่สามารถกำหนดนะครับเรื่องของเวลาต่อรอบในการขี่ในสนามแข่งขันได้ นี่คือระบบเครื่องยนต์แบบใหม่ล่าสุด ที่มีการทำงานประสานผสมผสานกันระหว่างระบบดาวเทียม GPS และการกำหนดเรื่องของอัตราความเร็วต่างๆ บนตัวรถ ความเร็วสูงสุดนะครับความเร็วต่อรอบ เวลาต่อรอบอ่านได้จากหน้าปัดครับ และยังมีการถ่ายทอดข้อมูลนะครับจากตัวรถมายังมือถือหรือสมาร์ทโฟนได้ นี่คือความก้าวนำหน้าของ R1M รุ่นใหม่ล่าสุดของปี 2015 ครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมอยากแนะนำกับคุณผู้ชมในวันนี้ก็คือเรื่องของระบบ X-Up ครับ X-Up ที่ว่านี้ก็คือระบบวาล์วนะครับที่ติดตั้งอยู่ตรงด้านนี้ โดยวาล์ว X Up ตัวนี้นะครับออกแบบมาเพื่อปรับนะครับเรื่องของการเปิดปิดวาล์วให้ไอเสียไหลผ่านมากหรือน้อย โดยมีสาย servo motor เป็นตัวควบคุมตรงนี้ เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องของระบบการควบคุมไอเสีย การไหลไอเสียนะครับ R1 และ R1M นั้นจะแตกต่างจากคู่แข่งขันทุกๆค่ายในขณะนี้ครับ และนี่ก็คือความสุดยอดของ R1M ในปี 2015 นี้ที่บูธยามาฮ่าในมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ครับ